ตอนนี้นักกีฬาหลายชาติก็กำลังฝึกซ้อมกันอย่างหนักเพื่อร่วมการแข่งขันโอลิมปิกที่ฝรั่งเศสในปีหน้านะครับ แต่ว่านักกีฬาของยูเครนก็ต้องฝึกซ้อมท่ามกลางเสียงกระสุนปืนแล้วก็เสียงระเบิด เพราะว่าสงครามในยูเครนก็ยังคงดำเนินอยู่ แต่พวกเขานะครับก็มุ่งมั่นฝึกซ้อมอย่างหนัก เพื่อที่จะคว้าเหรียญรางวัลนะครับจากการแข่งขันโอลิมปิกในปีหน้าให้ได้ ติดตามได้จากรายงานครับ ภายในโรงยิมขนาดเล็กที่อยู่ใจกลางกรุงเคียฟของยูเครน แอนนา ไลเซนโกกำลังมุ่งมั่นฝึกซ้อมชกมวย เพื่อเตรียมเข้าร่วมการแข่งขันโอลิมปิกที่กรุงปารีสของฝรั่งเศส ท่ามกลางเสียงระเบิดที่ดังขึ้นด้านนอก ซึ่งแม้ว่าสงครามในยูเครนยังไม่ยุติ และการสู้รบยังคงดำเนินอยู่ แต่นักกีฬาทีมชาติอย่างไลเซนโกต้องโฟกัสไปที่การแข่งขันโอลิมปิกในปีหน้า เธอฝึกซ้อมชกมวยมานานกว่า 10 ปีแล้ว และเคยมีประสบการณ์แข่งขันโอลิมปิกที่กรุงโตเกียวในปี 2021 แต่ครั้งนั้นเธอไม่ได้เหรียญ โดยเธอสามารถเอาชนะเข้าไปจนถึงรอบ 4 คนสุดท้าย แต่ก็พ่ายแพ้ในรอบนี้ไปอย่างน่าเสียดาย เธอจึงตั้งใจฝึกซ้อมเพื่อการแข่งขันโอลิมปิกในปีหน้ามากเป็นพิเศษ เพราะครั้งหน้าอาจจะเป็นการแข่งขันโอลิมปิกครั้งสุดท้ายของเธอ เนื่องจากเธอมีอายุ 31 ปีแล้ว เธอจึงต้องการแสดงผลงานให้ดีที่สุด โดยตอนนี้เธอทุ่มเทฝึกซ้อม 6 วันต่อสัปดาห์ การฝึกซ้อมกีฬาท่ามกลางภาวะสงครามไม่ใช่เรื่องง่าย และในฐานะชาวยูเครน ไลเซนโกไม่เห็นด้วยที่รัสเซียกับเบลารุส ซึ่งเป็นประเทศที่รุกรานยูเครน อาจจะได้รับอนุญาตให้ส่งนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันโอลิมปิกที่กรุงปารีส แม้จะลงแข่งขันภายใต้เงื่อนไขความเป็นกลาง ห้ามนักกีฬาของรัสเซียและเบลารุสใส่เสื้อติดธงชาติหรือร้องเพลงชาติในช่วงการแข่งขันโอลิมปิก แต่เธอก็มองว่าเป็นเรื่องที่ไม่เป็นธรรมที่ประเทศที่ก่อสงครามจะยังคงเข้าร่วมการแข่งขันได้
Близьких, знайомих, друзів, вони не втрачають на війні, вони не бачать цього жаху, вони спокійно собі готуються, немає такого стресу. Ну, взагалі, як не підійди до цього, це абсурд. А є і такі спортсмени, які підтримують війну. І вони теж є воєнно зобов'язані, вони теж представляють свою армію. І це дуже, дуже, ну, якось дивно сприймається і важко це прийняти.
ขณะนี้ทางคณะกรรมการโอลิมปิกยังคงอยู่ระหว่างการตัดสินใจว่าจะเชิญรัสเซียกับเบลารุสให้เข้าร่วมการแข่งขันได้หรือไม่ แต่ในส่วนของไรเซนโก เธอตั้งเป้าว่าอยากจะคว้าเหรียญให้ได้จากการแข่งขันโอลิมปิกครั้งนี้ เธอบอกว่าการได้ขึ้นไปยืนรับเหรียญบนโพเดียม และได้ร้องเพลงชาติบนเวทีโอลิมปิก จะช่วยมอบพลังให้ชาวยูเครนทุกคนฟันฝ่าช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ไปด้วยกันได้
Заявити про нашу країну на весь світ, олімпійський світ. Це дуже, дуже сильна мотивація, дуже сильна така честь, якщо це виходить, якщо медалі спортсмени беруть і лунає гімн на честь спортсмена. Це дуже, дуже, дуже великі емоції, дуже велика радість.